ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ล่วงเครื่องข้อง พระพุทธภาษิตเป็นภาษาบาลีนะคะ แล้วก็คำแปลด้านล่าง ผู้ใดตัดสังโยชน์ได้แล้วไม่สะดุ้ง เราเรียกผู้นั้นซึ่งล่วงเครื่องข้องได้แล้ว หลุดพ้นแล้วว่าเป็นพราหมณ์ อธิบายความบุคคลที่ยังสะดุ้งเพราะยังมีกิเลส เมื่อหมดกิเลสก็ไม่ต้องสะดุ้งอีกต่อไป เย็นสนิท ไม่มีความเร่าร้อนใดๆอีกเลย กิเลสอันผูกพันสัตว์ไว้ในภพนั้นท่านเรียกสังโยชน์10คือ 1. สักกายทิฏฐิความเห็นในทางถือตัวถือตน ถือว่าเป็นเราเป็นของเรา 2. วิจิกิจฉา ความสงสัยในทางนิพพาน สงสัยในคุณพระรัตนตรัย ในความดีความชั่ว 3. ศีลพัตตปรามาส ความเชื่อถือผิดในขนบธรรมเนียม ในศีลและวัด 4. กามราคะ ความกำหนัดในกาม 5. ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งแห่งจิต ได้แก่ความหงุดหงิดเพราะโทสะ เรียกโทสะโดยตรงก็มี 6. รูปราคะ ความติดใจในรูปฌาน 7. อรูปราคะ ความติดใจในอรูปฌาน 8. มานะ ความสำคัญตนว่าเป็นนั่นเป็นนี่ 9. อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน ความคิดพล่าน เช่นนึกอะไรก็เพลินเกินไปกว่าเหตุ 10. อวิชชา ความเขลา ความไม่รู้จริง 5 ประการต้นเรียกโอรัมภาคิยสังโยชน์ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ แปลว่าสังโยชน์ในเบื้องต่ำ 5 ประการหลังเรียกอุทธธรรมาคิยสังโยชน์ แปลว่าสังโยชน์เบื้องสูงพระอรหันต์เท่านั้นละได้ บุคคลผู้ไม่มีสังโยชน์เป็นเครื่องผูกพันแล้วย่อมไม่สะดุ้ง ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแม้แต่ความตาย สมจริงดังที่ท่านกล่าวว่า สัตว์ไม่กลัวตายมีอยู่4จำพวกคือ ช้างอาชาไนย1 ม้าอาชาไนย1 โค อุสุภอาชาไนย ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ1และพระขีณาสพ1 อรรถกถาธรรมบทภาค5ฉบับแปลหน้า70นะคะ อ้างอิงมานะคะ พระขีณาสพไม่กลัวตายเพราะมองไม่เห็นใครที่ไม่เคยตาย และเพราะท่านละสักกายทิฏฐิได้แล้ว ส่วนสัตว์อีก3พวกไม่กลัวตายเพราะสักกายทิฏฐิเนี่ยแรง มองไม่เห็นสัตว์ใดเสมอตน มีมานะจัด เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณพระเวฬุวันทรงปรารภบุตร เศรษฐีชื่ออุคเสนมีเรื่องดังนี้ เรื่องประกอบบุตรเศรษฐีชื่ออุคเสน เรื่องนี้มีพิสดารแล้วในเรื่องที่6แห่งตัณหาวรรควรรณา ในที่นี้มีเพียงภิกขุทั้งหลายกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระเจ้าข้าพระอุคเสนเมื่อถูกถามย่อมกล่าวว่าไม่กลัวดังนี้เป็นผู้อวดมรรคผล พระศาสดาตรัสว่า ภิกขุทั้งหลายบุตรของเราตัดสังโยชน์แล้วย่อมไม่กลัวอะไร ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า สัพพพสังโย ชะนังเหตวา เป็นอาทิมีดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น